คลิปนี้นะคะก็จะเป็นความผิดพลาดที่เจอบ่อยๆนะคะ เกี่ยวกับคำกริยาเนาะบางทีเราอาจจะใช้สลับกันหรือสับสน เอ๊ะคำกริยานี้ใช้ตอนไหนนะ อันนี้เราไม่ได้คิดเองนะคะ เราก็เอามาจากหนังสือที่ชื่อว่า Weg mit den typischen Fehlern อันนี้นะคะก็เดี๋ยวมาดูคำกริยาแรกนะคะ ที่แบบชอบทำผิดกันบ่อยๆ เราเองก็ผิดเช่นกันค่ะ ดังนั้นเราก็เลยมาอ่านหนังสือเล่มนี้ เฮ้ย เราเจอว่าหนังสือเล่มนี้มันดีนะ ก็เลยอยากมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้อ่านไปพร้อมๆกับเรานะคะคำแรกนะคะก็คือ abpacken abpacken คำที่สองก็คือ packen packen และคำที่สามนะคะที่เราชอบใช้สลับกันก็คือ unterbringen unterbringen เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำกริยา abpacken abpacken ก็คือ etwas abpacken ตรงนี้นะคะมันจะตามด้วยกรัม accusative เนาะ ตรงนี้เป็นคำกริยาแยกนะคะ abpacken ก็จะแยกได้ดังนี้ค่ะ พอเป็น Präteritum ก็จะเป็น packte ab hat abgepackt abpacken packte ab hat abgepackt etwas abpacken etwas abpacken แปลว่า แพ็คของ แพ็คบางสิ่งบางอย่าง บรรจุของ บรรจุบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นนะคะ เราบรรจุน้ำตาลเนาะ ก็จะเป็น Zucker abpacken Wir packen Zucker ab Wir packen Zucker ab พวกเรากำลังบรรจุน้ำตาล พวกเรากำลังแพ็คน้ำตาล ส่วนใหญ่นะคะคำกริยาเนี้ยมันจะมากับคำบุพบท in นะคะ ก็จะเป็น etwas abpacken in plus Akkusativ etwas abpacken in Akkusativ เขาก็ได้อธิบายไว้ดังนี้นะคะ in kleinere Mengen teilen und verpacken นั่นก็หมายความว่า แบ่งเป็นจำนวนน้อยๆ หรือบรรจุในปริมาณน้อยๆ ดังนั้นนะคะ etwas abpacken in Akkusativ ก็จะหมายความว่า แบ่งในปริมาณน้อยๆ หรือบรรจุในปริมาณน้อยๆ นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Die Briefmarken wurden zu hundert Stück in kleine Tüten abgepackt.
นั่นก็หมายความว่า die Briefmarken สแตมป์สแตมป์เหล่านี้นะคะ wurden zu hundert Stück in kleine Tüten abgepackt สแตมป์เหล่านี้ก็จะถูกบรรจุในถุงเล็กๆจำนวน หนึ่งร้อย ชิ้น เดี๋ยวขอทวนอีกรอบนะคะ Etwas abpacken in Akkusativ หลัง in เป็น Akkusativ นะคะ เพราะว่าเอาไปแบ่งในบางสิ่งบางอย่าง หรือเอาไปบรรจุในบางสิ่งบางอย่าง แบ่งในปริมาณน้อยๆ หรือบรรจุในปริมาณน้อยๆ ก็ตัวอย่างเลยนะคะ Die Briefmarken wurden zu hundert Stück in kleine Tüten abgepackt เห็นไหมคะ หลัง in เป็น Akkusativ เนาะ in kleine Tüten ก็คือในถุงเล็กๆ สแตมป์เหล่านี้นะคะ ก็จะถูกบรรจุ หนึ่งร้อย ชิ้น ในถุงเล็กๆ หรือจะบอกว่า die Briefmarken สแตมป์เหล่านี้นะคะ ก็ได้ถูกแบ่งเป็นจำนวนน้อยๆ ก็คือจำนวน หนึ่งร้อย ชิ้นในถุงเล็กๆ อันนี้ คำศัพท์ต่อไปนะคะ etwas packen etwas packen ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการใส่บางสิ่งบางอย่าง บรรจุบางสิ่งบางอย่าง หรือแพ็คบางสิ่งบางอย่าง ในกระเป๋าเดินทาง ในกล่อง หรือในกระเป๋า ในถุง etwas packen in einen Koffer in einen Karton in eine Tasche und so weiter legen ก็คือเอาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไปใส่ไปบรรจุหรือไปแพ็คในกระเป๋าเดินทาง ในกล่อง ในถุง ในกระเป๋า อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Hast du den Koffer schon gepackt? Hast du den Koffer schon gepackt? คุณได้จัดกระเป๋าเดินทางแล้วหรือยัง Ich packe die Taschentücher in den Karton. Ich packe ฉันกำลังแพ็ค ฉันกำลังใส่ die Taschentücher กระดาษทิชชู่ in den Karton ในกล่องอันนี้ ฉันกำลังใส่กระดาษทิชชู่ในกล่องอันนี้เลย เห็นไหมคะ Etwas packen มันก็จะเป็นการเอาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไปใส่ไปบรรจุ หรือไปแพ็คไว้ในบางสิ่งบางอย่าง ที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ อย่างเช่นกระเป๋าเดินทาง ในกล่องหรือในถุงในกระเป๋า คำศัพท์ที่สามนะคะ ก็จะเป็น jemanden oder etwas unterbringen in plus Dativ oder jemanden oder etwas unterbringen bei plus Dativ ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นการหาพื้นที่สำหรับบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างเนาะ ก่อนอื่นนะคะ unterbringen ตรงนี้นะคะ มันเป็นคำกริยาแยกนะคะ ก็จะผันได้ดังต่อไปนี้ค่ะ unterbringen bringt unter brachte unter hat untergebracht คำกริยาตรงนี้นะคะ unterbringen in unterbringen in ก็จะแปลได้สองความหมายด้วยกันค่ะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือนำบางสิ่งบางอย่างหรือนำใครบางคนเนี่ยไปวางไว้ในอะไรสักอย่าง ความหมายที่สองก็คือ พาไปในบางสิ่งหรือบางที่นะคะ หรือจะบอกว่าพักอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ อย่างเช่น Ich habe die Kisten im Keller untergebracht. ฉันนะคะก็ได้นำ die Kisten ก็คือได้นำกล่องเนี่ยไปไว้ข้างในอะไรเอ่ย im Keller ไปวางไว้ใน Keller เนาะ ไปวางไว้อยู่ที่ Keller ในห้องใต้ดิน เอ่อ ตัวอย่างที่สองนะคะ Die Ferienkinder wurden in einer Schule untergebracht. Die Ferienkinder เด็กๆที่มีวันหยุดนะคะ เด็กๆที่ได้หยุดพักร้อนเนี่ย ก็จะพักอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในกรณีนี้นะคะ in einer Schule untergebracht ตรงนี้นะคะก็คือแปลว่าพักอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เห็นไหมคะ Jemanden oder etwas unterbringen in ก็จะแปลได้ว่านำสิ่งของนำใครบางคนเนี่ยไปวางไว้ในบางสิ่งบางอย่าง หรือจะแปลว่า พาไปในบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือพักอยู่ในบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงนะคะ ตรงไวยากรณ์เนาะ ถ้ามันเป็นคำกริยา abpacken in ก็จะ plus accusative packen in plus accusative เช่นกันค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็น unterbringen in อันนี้นะคะก็จะเป็น dative unterbringen in plus dative โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันได้เลยเนาะ แบบฝึกหัดอันที่หนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่า Ergänzen Sie die Endung ก็ให้เติมคำต่อท้ายนะคะ ลงไปเนาะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง Die Schmuggler hatten das Heroin in viele kleine Päckchen abgepackt. Die Schmuggler ก็แปลว่าผู้ลักลอบขนสินค้า ได้อะไรเอ่ย hatten abgepackt ก็มาจากคำกริยา abpacken abpacken in ก็แปลว่า แบ่งหรือบรรจุใน แบ่งหรือบรรจุใน abpacken in plus Akkusativ นะคะ เพราะฉะนั้นหลัง in ก็เป็น Akkusativ นะคะ Viele kleine Päckchen Päckchen นะคะ มันมาจาก das Päckchen ใช่ไหมคะ แต่ในกรณีที่มันเป็น plural เนาะ มันก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูป เพราะว่ามันลงท้ายด้วย chen plural ก็คือเขียนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า keyword ของมันเนี่ยอยู่ที่คำว่า viel viel ที่แปลว่ามากมาย เพราะฉะนั้นก็คือ plural นะคะ ดังนั้นก็จะเป็น in viele kleine Päckchen ในประโยคนี้ทั้งหมดก็จะแปลได้ว่า ผู้ลักลอบขนสินค้านะคะ ก็ได้แบ่งหรือได้บรรจุเฮโรอีนใน Päckchen ในในห่อเล็กๆมากมายเลย ข้อที่สองนะคะ Sie hatten die Päckchen in einem Koffer mit doppeltem Boden untergebracht. Sie hatten untergebracht ตรงนี้นะคะ เห็นคำกริยาอะไรไหมเอ่ย untergebracht ก็มาจาก unterbringen คำกริยานี้นะคะ มันก็จะเป็น jemanden oder etwas unterbringen in plus Dativ เพราะฉะนั้นนะคะ หลัง in ก็ต้องเป็น Dativ der Koffer ก็เลยกลายเป็น in einem Koffer. Sie hatten die Päckchen in einem Koffer mit doppeltem Boden untergebracht. พวกเขาหรือพวกคุณนะคะ ก็ได้นำ die Päckchen ได้นำหีบห่อเหล่านี้นะคะ ไปใส่ในไปวางใน Koffer ในกระเป๋าเดินทางที่มีพื้นสองชั้น ข้อที่สาม Die Mutter hat den Kindern ein Frühstück in die Schultasche gepackt. Die Mutter ก็คือคุณแม่นะคะ hat ein Frühstück in die Schultasche gepackt ก็คือได้แพ็คอะไรเอ่ย ได้ใส่ ได้แพ็ค ได้บรรจุ ein Frühstück อาหารเช้านะคะ ลงไปในกระเป๋าโรงเรียนให้กับ den Kindern ให้กับลูกๆ คำกริยา packen etwas packen in plus Akkusativ etwas packen in plus Akkusativ ก็คือเอาไปใส่ เอาไปบรรจุ หรือเอาไปแพ็คนะคะ หลัง in เป็น Akkusativ เนาะ ดังนั้น Schultasche ก็กลายเป็น in die Schultasche. Die Mutter hat den Kindern ein Frühstück in die Schultasche gepackt. คุณแม่นะคะก็ได้แพ็คอาหารเช้าให้กับลูกๆในกระเป๋าโรงเรียน ในกระเป๋านักเรียนในกระเป๋าโรงเรียนนั่นแหละค่ะ ข้อที่สี่นะคะ Die Gäste sind in einem Gasthaus untergebracht.
คำกริยาอีกแล้วค่ะ untergebracht ก็มาจาก unterbringen jemand oder etwas unterbringen in ตรงนี้นะคะ ก็หมายความว่า นำไปวางใน หรือพาไปใน หรือพักอยู่ใน แต่ในบริบทนี้นะคะ Die Gäste sind in einem Gasthaus untergebracht. แขกนะคะ หรือลูกค้าเนี่ย ก็ได้พักอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ในบ้านพักอันหนึ่ง ในโรงแรมแห่งหนึ่ง คำกริยา unterbringen in plus dativ นะคะ เพราะฉะนั้นหลัง in ก็เป็น dativ เนาะ ก็เลยกลายเป็น in einem Gasthaus ต่อไปข้อที่ ห้า นะคะ Wie soll ich all die Hemden in diesem Koffer unterbringen? Wie ก็แปลว่าอย่างไรใช่ไหมคะ Soll ich ฉันควรที่จะจุดๆๆอย่างไร All die Hemden เสื้อเชิ้ตทั้งหมด อะไรเอ่ย unterbringen ก็คือฉันเนี่ยสมควรที่จะเอ่อฉันควรที่จะเอาเสื้อเชิ้ตทั้งหมดเนี่ยลงไปใส่วางในกระเป๋าเดินทางได้อย่างไร unterbringen in plus อะไรเอ่ย plus dativ ดังนั้นก็เลยกลายเป็น in diesem Koffer. Wie soll ich all die Hemden in diesem Koffer unterbringen? ฉันควรจะเอาเสื้อ Hemden เสื้อเชิ้ตทั้งหมดเนี่ยไปวางไปใส่ในกระเป๋าเดินทางอันนี้ได้อย่างไร ข้อที่ หก นะคะ Du kannst ja noch etwas in die Tasche packen. Du kannst ก็คือคุณสามารถ ja noch etwas in die Tasche packen คุณก็ยังสามารถแพ็คบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในกระเป๋าได้อยู่นะ คุณก็ยังคงแพ็คบางสิ่งบางอย่างนะในกระเป๋าได้อยู่นะ packen in Akkusativ ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เลยกลายเป็น in die Tasche โอเคค่ะ ข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบเอ็ด นะคะ เขาก็บอกว่าให้ setzen Sie das passende Verb in der richtigen Form ein เขาก็ให้เราเนี่ยเติมคำกริยาที่ถูกต้องลงไปเนาะ ข้อที่ เจ็ด นะคะ Ihr braucht nicht ins Hotel zu gehen. Wir können euch bei uns Punkt, Punkt, Punkt. Ihr braucht nicht ins Hotel zu gehen. พวกแก พวกแก พวกเธอ ไม่จำเป็นต้องไปพักโรงแรมหรอก พวกเธอเนี่ย พวกแกไม่จำเป็นต้องไปโรงแรมหรอก Wir können euch bei uns unterbringen พวกเรานะคะก็สามารถรับรองพวกคุณได้ หรือจะบอกว่าพวกเธอเนี่ยก็สามารถพักอยู่กับพวกเราได้นะ ดังนั้นนะคะ เห็นอะไรไหมเอ่ย bei uns มันเป็น bei plus dativ เนาะ แล้วก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย ก็คือคำกริยาก็คือ unterbringen bei Dativ นะคะ ดังนั้นในประโยคนี้ก็จะเป็น Ihr braucht nicht ins Hotel zu gehen. Wir können euch bei uns unterbringen. พวกเธอไม่จำเป็นต้องไปที่โรงแรมหรอก พวกเราก็สามารถหาพื้นที่ให้สำหรับพวกเธอได้นะ หรือพวกเธอเนี่ยก็สามารถอาศัยอยู่กับพวกเราได้นะ ข้อที่ แปด นะคะ Das Medikament wurde in viele kleine Kapseln abgepackt. คำ keyword ของมันนะคะก็คือ Kapsel in viele kleine Kapseln ก็คือเอาไว้ในแคปซูลเล็กๆ หลาย ๆ อันนะคะ ความหมายของคำกริยาที่บอกว่าแบ่งหรือบรรจุในปริมาณน้อยๆ ในจำนวนน้อยๆ นะคะ ดังนั้นก็จะเป็น abpacken in Akkusativ นะคะ ดังนั้นในประโยคที่ แปด ก็จะเป็น Das Medikament wurde in viele kleine Kapseln abgepackt. ยาอันนี้ก็จะถูกบรรจุนะคะ ก็จะถูกแบ่งบรรจุไว้ในแคปซูลเล็กๆ หลาย ๆ อัน ข้อที่ เก้า Hilf mir bitte den Koffer พุงพุงพุง keyword ของมันอยู่ที่คำว่า den Koffer กระเป๋าเดินทางนะคะ ดังนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคำกริยา packen Hilf mir bitte den Koffer packen. กรุณาช่วยฉันจัดกระเป๋าเดินทางหน่อยสิ กรุณาช่วยฉันแพ็คกระเป๋าเดินตาเดินทางด้วยนะคะ ข้อที่ สิบ ค่ะ Ich kann die Bücher nicht alle in meinem Bücherschrank unterbringen. Keyword ของมันก็อยู่ที่ in หลัง in เป็นอะไรเอ่ย meinem Bücherschrank หลัง in เป็น dative นะคะ เพราะฉะนั้นคำกริยาตรงนี้ก็จะเป็น unterbringen in plus dative ดังนั้นข้อที่ สิบ ก็จะได้เป็น Ich kann die Bücher nicht alle in meinem Bücherschrank unterbringen. ฉันก็ไม่สามารถที่จะใส่หนังสือหรือวางหนังสือทุกเล่มในตู้หนังสือของฉันได้นะ ข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วเนาะ Die Ware muss noch in Tüten Punkt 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 werden. Die Ware แปลว่าสินค้า muss จำเป็นที่จะต้อง จุดจุดจุด in Tüten ในถุง เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็น่าจะแปลว่าสินค้าเนี่ยยังคงต้องบรรจุในถุงนะ ยังคงต้องแบ่งหรือบรรจุใส่ในถุง มันก็เป็นการแบ่งหรือบรรจุในถุงนะคะ ก็คือจะใช้คำกริยาก็คือ etwas abpacken in ดังนั้นก็เลยจะกลายเป็น Die Ware muss noch in Tüten abgepackt werden สินค้าเนี่ยยังต้องถูกบรรจุนะคะ ยังต้องถูกแบ่งหรือบรรจุไว้ในถุงนะ ตรงนี้นะคะ มันมีสุดท้ายเห็นอะไรเอ่ย เห็น werden ถูกเปล่า ดังนั้นก่อน werden เนี่ยมันต้องต้องเป็น Partizip zwei เนาะ เพราะว่าจะทำให้อยู่ในรูปของ passive นะคะ